แห่ให้กำลังใจดาวมยุรี หลังเผยหน้าปัจจุบันแทบจำไม่ได้ เป็นอีกหนึ่งนักร้องในตำนานของวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะสำหรับดาวมยุรี นักร้องสาวสวยที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังคงเป็นขวัญใจแฟนเพลงมาจนถึงปัจจุบัน แถมความสวยของเธอคนนี้ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองอย่างดีมาตลอด จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา โลกออนไลน์แห่แชร์คลิปวิดีโอหนึ่งใน TikTok ที่เผยแพร่คลิปวิดีโอของนักร้องสาวดาวมยุรี ที่มีใบหน้าที่เปลี่ยนไป จนหลายคนนั้นแทบจำไม่ได้ และแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างมากมายทีเดียว โดยภายในคลิปเธอก็ยังคงมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบคลิปไว้ว่า อัปเดตดึงหน้าคุณดาวมยุรี หลังดึงไป สาม วัน คุณดาวชอบมากชมคุณหมอไม่หยุด พร้อมทั้งนักร้องสาวยังได้พูดผ่านคลิปวิดีโอดังกล่าวว่า วันนี้ครบวันที่ สาม วันนี้มาถอดผ้ารัดหน้าออก แล้วก็ทำความสะอาดแผล ยอมรับว่าไม่เจ็บ ที่นี่คุณหมอเก่งมาก อีกหนึ่งเดือนเราจะมาเจอกันใหม่ มาติดตามความเคลื่อนไหวว่าหน้าดาวจะเรียวขึ้นกระชับขึ้นไหม ตอนนี้ก็กระชับ แต่อาจจะยังบวมอยู่ ฝากทุกคนติดตามด้วย ซึ่งหลังจากคลิปนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ขณะนี้ก็มีคนเข้ารับชมมากกว่า สอง ล้านครั้ง ซึ่งก็มีหลายคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าจำหน้าเธอแทบไม่ได้ ในขณะที่ส่วนใหญ่ก็เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก โดยบางรายระบุว่าขอให้สวยให้ปังนะจ๊ะ คนเราอย่าหยุดสวยจริงๆ สวยแน่นอนค่ะ ดูดีกว่าเดิมนะคะ ขอให้สวยวันสวยคืนค่ะ คุณดาว สู้ค่ะ โดยก่อนหน้านี้บัญชี TikTok ดังกล่าวก็ยังได้มีการโพสต์คลิปก่อนที่เธอนั้นจะเข้ารับการอัพหน้าเมื่อ สาม วันที่แล้ว ซึ่งก็ได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า ตำนานลูกทุ่งสาวดาวมยุรี เจ้าของบทเพลงมีเมียแล้วไม่เอา รอติดตามชมว่าจะปังขนาดไหน ซึ่งภายในคลิปเธอก็ยังดูตื่นเต้นพร้อมกับพูดว่า พร้อมค่ะ สั่นสู้ค่ะ สั่นสู้ สวยแล้วก็ต้องสวยอีก เราเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ ซึ่งภายในคลิปก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นไปต่างๆนานาเช่นกัน บางรายก็บอกว่าสวยอยู่แล้ว ทำอีกน่าจะไม่เปลี่ยนไปหรือ ไม่ทำก็สวย อย่าบอกว่าต้องสวยอีก ธรรมชาติดีที่สุด น้ำเมื่อก่อนสวยหวานและธรรมชาติ ตอนที่พี่เขาร้องเพลงใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้ สวยๆ สมหวังนะคะ และอีกมากมายที่เข้ามาอวยพรและให้กำลังใจให้เธอผ่านไปด้วยดี และสวยสมความตั้งใจนั่นเอง โดยสาวดาวมยุรีนั้นเป็นนักร้องที่เริ่มมีผลงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพลงแรกมีชื่อเพลงว่าให้มันเหลืองเข้าไว้ แต่ก็ยังคงไม่เป็นที่รู้จักมากนัก จนได้มามีชื่อเสียงโด่งดังกับผลงานเพลงมีเมียแล้วไม่เอา จากนั้นก็มีผลงานเพลงดังๆออกมาอีกเรื่อยๆ อย่างเพลงนางเสือดาว เขาหาว่าฉันชอบเด็ก ซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้แต่งงานกับสามี และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ก่อนที่สุดท้ายจะหย่าร้างกันไป ซึ่งปัจจุบันเธอก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงให้ได้เห็น รวมไปถึงผลงานเพลงต่างๆ ก็ยังคงติดหูมาจนถึงทุกวันนี้